คุณผู้ชมคะปีนี้มีคำประกาศเพื่อให้คริสตศาสนิกชนร่วมพิธีพิธีมิสซาผ่านระบบออนไลน์นะคะและวันนี้ก็ได้มีพิธีนี้ที่วัดแม่พระฟาติมามีประชาชนเข้าร่วมกันจำนวนมากผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ที่วัดแม่พระฟาติมาดินแดงกรุงเทพมหานครจัดให้มีพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชพระคริสตสมภพโดยให้คริสตศาสนิกชนร่วมพิธีผ่านทางออนไลน์เป็นไปตามประกาศของพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียโกวิทวานิชประมุขแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเรื่องมาตรการและแนวทางปฏิบัติเพื่อการเข้าร่วมพิธีกรรมของคริสตศาสนิกชนคาทอลิกในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ขอให้งดการรวมตัวกันจำนวนมากและให้ประกอบพิธีกรรมและพิธีบูชาขอบพระคุณผ่านการถ่ายทอดออนไลน์จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ขอให้คริสตศาสนิกชนร่วมมือร่วมใจภาวนาร่วมพิธีกรรมและติดตามข่าวสารของพระศาสนจักรผ่านทางเว็บไซต์ของสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่วัดแม่พระฟาติมาคริสตศาสนิกชนบางส่วนที่เข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชพระคริสตสมภพแต่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมปฏิบัติตามการรักษามาตรการเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันการป้องกัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าโบสถ์ สำหรับพิธีบูชาขอบพระคุณประจำวันที่วัดแม่พระฟาติมาจะจัดทุกวันโดยวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะมีสองรอบคือเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาวันอาทิตย์มีสามรอบคือช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาและ เก้านาฬิกาจะมีการถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์และประกอบพิธีอีกครั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมประกอบพิธีที่วัดแม่พระฟาติมาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด